มี Steed 400cc เข้ามาใหม่1คันนะครับ เป็นรถสภาพ เดิมๆนะครับ มีของแต่งนิดหน่อย ตอนนี้ลูกค้าฝากขายไว้นะครับ เอามาล้างคาบูแล้วก็ฝากให้ลงขายดู ขายได้ก็ขายนะครับ ถ้าขายไม่ได้เขาก็ไม่ซีเรียส เขามาบอกมาอย่างนี้ ลองดูรอบคันก่อนนะครับ ดูทีละจุดนะครับ อันนี้แฮนด์เดิม ไม่ โอ้โห ไม่ประมาณ 90,000 โลแล้ว แต่เครื่องยังดีอยู่นะ ประกับแฮนด์อะไรพวกนี้ของแท้นะครับ ประกับไฟซ้ายขวานะครับ ของแท้ ปลอกแฮนด์กระจกเปลี่ยนใหม่ ถังเดิม แต่โลโก้นี้ไม่เคยเห็นว่ะ หรือว่าเป็น อีกรุ่นหนึ่งมั้ง ผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน ชุดหน้าเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ไมล์เดิม ไฟหน้าเดิม ไฟเลี้ยวก็เดิม สำหรับคนที่ชอบเดิมๆนะครับ ได้เลย ซีลโช้คยังไม่รั่ว ซีลโช้คซ้ายขวานะครับ ยังดีอยู่ ครับยังไม่รั่วนะครับ บางโคนสวยอยู่ ยางลายไฟ แต่ยางควรจะเปลี่ยนนะ ถ้าให้ดีก็ควรจะเปลี่ยนเพราะว่ามีรอยแตกลายงาแล้ว ล้อสภาพดีอยู่นะ พอใช้ได้ มีสนิมตามกาลเวลานะครับ ตามการใช้งานเลย ลูกปืนล้อไม่แตกนะครับ มีกันล้ม อันนี้ต่อกันล้มให้ยาวออกมาข้างนอกนะครับ ไม่รู้ว่า เพราะอะไรไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ต่อมาเยอะ ดูสิ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับจริงๆมันสามารถยึดกับจุดยึดเดิมได้ กรองอากาศเดิม เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับไม่ได้ล้างนะครับ แต่ว่าฝาไม่ค่อยสวยแล้วฝาข้างมีสนิมแล้ว สายหัวเทียน ดีนะครับ หัวเทียนใหม่อยู่ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ สายหัวเทียนไม่เดิมนะครับเปลี่ยนมาแล้ว เบาะสวยเบาะนี่ไม่รู้เดิมหรือหุ้มใหม่ น่าจะหุ้มมาใหม่แล้ว บังโคลนหลังสภาพดีอยู่ครับทำสีมาใหม่แล้ว พักเท้าไม่ใช่เดิม อันนี้ใส่กล่องเครื่องมือของฮาร์เลย์นะครับ ติดตั้งมาเพิ่ม กล่องตัวนี้ผมเคยดูราคามือสองอยู่ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วนะเนี่ย แต่สภาพสวยนะมือสองสภาพสวย อันนี้สภาพพอได้ ดูล้อหลังบ้างครับอ๋อไฟเลี้ยวไม่เดิมนะครับไฟเลี้ยวหลังไม่เดิม ล้อหลังดูสภาพล้อหลังนะครับ ยางไม่ใช่ลายไฟนะครับเป็น อะไรเนี่ย คล้ายๆดันลอป ไม่มีรอยแตกลายงานนะครับ ยางหลังยังดีอยู่ ดอกเยอะไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ล้อหลังเปลี่ยนมาใช้ล้อแม็กเป็นล้อตันนะครับเป็นน่าจะเป็นของรุ่นสปริงเกอร์ เป็นแม็กตันนะครับอย่างนี้ ข้อดีก็คือไม่ต้องใส่ยางใน ไม่ต้องกลัวยางในรั่วซึมนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ดูโซ่สเตอร์บ้างโซ่สเตอร์ยังดี โซ่สเตอร์ดีอยู่ สมบูรณ์นะครับแผ่นชาร์จแท้ แผ่นชาร์จเดิมของแท้นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับน้ำมันเครื่อง โอเคคันนี้เอามาล้างคาบูเฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มอ๋อล้างคาบูแล้วก็เปลี่ยนสายน้ำมันใต้เบาะนะครับ แค่นั้นเอง ฟังเสียงดูนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะ เนี่ยเครื่องเย็นๆก็สตาร์ทติดนะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องเบิ้ลเลย สตาร์ทเบาๆไม่ต้องดึงโช้คก็ติด คาบูดีหัวเทียนดีระบบไฟดี เห็นไหมครับน้ำมันดี ก็สมบูรณ์ครับ สตาร์ทติดง่าย เครื่องเงียบนะครับ มาฟังฝั่งนี้ เครื่องดีมาก ขนาด 90,000 โลนะ โอเค ระบบไฟดีปกตินะครับ แต่ดังไฟติดทุกดวง เงียบนะครับเครื่องเงียบมาก ควันไม่ขาวนะครับ เครื่องดีควันไม่เครื่องไม่หลวม ควันไม่ขาวเดินเบาเงียบ โอเค สำหรับคนที่ชอบสไตล์เดิมๆนะครับแต่ว่าภายนอกอาจจะ โทรมไปบ้างแต่โดยรวมดีนะครับ โดยรวมดีมากอยู่ คันนี้เขาฝากขายไว้ที่ 100,000 บาทถ้วนนะครับ 100,000 บาทถ้วน ถ้าใครชอบ อยากติดต่อผ่อนเนี่ยก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะสะดวกไหมเพราะว่ามันต้องผ่านไฟแนนซ์ โอเคสนใจก็มาดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำนะครับ นี่ครับ ติดใกล้ๆวัดบัวขวัญนะครับมีป้ายวัดบัวขวัญอยู่ ร้านผมจะเป็นสีนี่นะครับสีฟ้านะครับ2คูหานะครับตรงนี้ร้านเล็กๆร้านเล็กๆแต่เป็นงานที่ชอบนะครับ โอเค 100,000 บาทถ้วนนะครับต่อรองได้ ใครชอบจริงก็มานะครับเพราะว่ามีลูกค้าถามมาหลายคนแล้วว่าเมื่อไหร่จะมีมาอีกอันนี้ผมเพิ่งลงนะครับ ใครชอบก็ติดต่อมาก่อนได้เลยขอบคุณครับ